สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาแนะนำเครื่องมือช่างประจำบ้านพื้นฐานกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นนี้เลยค่ะ เป็นคีมนะคะ เป็นคีมตัดสามอย่างค่ะตัวนี้ เป็นคีมตัดสามอย่างนะคะ จับหนีบแล้วก็ตัดค่ะ ตัวนี้ต้องมีไว้นะคะ แข็งแรงมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็ทนด้วย ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่สอง ตัวนี้เลยค่ะ เป็นไขควงนะคะ มีทั้งไขควงปากแฉกนะคะ แล้วก็ไขควงปากแบนค่ะ ตัวนี้ลูกค้าได้ใช้แน่นอนเนาะ เวลาเราช้อปปิ้งออนไลน์มาอย่างเงี้ยค่ะ มีชั้นมีตู้มาอย่างเงี้ย ตัวนี้เลยนะคะ ต้องใช้ตัวนี้เลย ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เลยตลับเม็ดนะคะ เอาไว้วัดระยะวัดพื้นที่ค่ะ ต้องมีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะ มาตัวนี้ตัวต่อไปก็คือไขควง test นะคะ ไขควง test เราสามารถ test ไฟได้นะคะ เวลาไฟเราไม่ติดหรือว่าไฟไม่เข้าในปลั๊กเนี่ยเราก็ลอง test ดูว่าไฟมาไม่มานะคะ แล้วก็แสงไฟเนี่ยก็จะขึ้นให้เราตรงนี้เลยค่ะ มาชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นค้อนนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าการทำงานของมันเป็นยังไงเนาะมีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนเนาะไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมงานแก้ รับรองว่าได้ใช้แน่นอนค่ะตัวนี้ หมดแล้วค่ะอันนี้คืออุปกรณ์ ประจำบ้านพื้นฐานนะคะ ที่ทุกบ้านต้องมีนึกถึงไฟให้นึกถึง Banfaifar นะคะ